สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่อง มื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางโค้งสุดท้ายพ่อหล่อน เพิ่นให้แนวทางมาแล้ว ฝันดีพี่น้อง ฝันเห็นข้าวเต็มไปหมด เพิ่นมักตัวใดหรือเพิ่นซื้อตัวใดไว้แล้ว เฮาลองไปติดตามความฝันของพ่อหล่อนกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อหล่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่น้องก็สิงงว่าหมอรวยกับแม่ตุ้ยคือมาถ่ายพ่อหล่อนดูแท้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นฝันล่าสุด ฝันเมื่อคืน ฝันใหม่ เพิ่นว่าฝันเห็นข้าวตากเต็มอยู่ซั่น ก็สิมีโชคกันตัวหรือเลขเข้าแล้วก็บ่รู้ ก็เลยมาตามโค้งสุดท้ายให้สำหรับความฝันของพ่อหล่อนในมื้อนี้นะครับเนาะ แม่ตุ้ยแม่นบ่
ค่ะ
เอานะครับ เฮาก็ตามต่อนะครับ สำหรับเลขพ่อหล่อน เลขเพิ่นให้ตัวใดแล้วมันคือเข้า ก็เลยสิมาถามพ่อหล่อน เอาพ่อเอาฝันเก่าให้เว้าให้ฟังจักหน่อยนะ ฝันอันเห็นควายนะ
โอ้ ฝันเรื่องเห็นควายเนาะ มันเป็นควายหลาย บ้านนี้ควายมันก็เป็น เขาเฮ็ดเป็นคือลานควาย ลานคอกมันนี่ล่ะ แต่ว่าเป็นลานมัน เขาเฮ็ดไว้คอกนั่นลอกนั่นลอกนี่นะ
ครับ
ฝันเห็นควายจังซี่ล่ะ
เพราะว่า
แต่ก่อนแต่เก่ามัน
เคยถืกให้เกี่ยวกับควาย เคยถืก 10 บ่
บัดที่นี่คันฝันลักษณะจังซี่เนาะ
ครับ
มันตื่นขึ้นมานี่แล้วมาเห็นควายหลายจังซี่ คิดพ้อมื้อเขาควายมาแจก ควายเขาควายหลวงมาแจกอะนะ บาดนี้ควายหลวงมาแจกเขาจับ ผู้ใดก็มักแต่อีตู้พันล้านมันเป็นเบอร์ 10
ครับผม
จับก็บ่ได้จักเทื่อ บาดพ่อใหญ่หล่อนนี่ เขาเลยเอิ้นไปจับ ปานใดอีหลีบาดนี้ เบอร์ 10 นั่น คือเป็นอีตู้พันล้าน
ครับ ก็เลยได้ให้
ได้ออกมาออกลูกเท่าซุมื้อนั่นล่ะ มื้อได้พาหมอรวยไปถ่ายคลิปมื้อนั่นล่ะ
ครับ ก็เลย
บาดลักษณะมื้อคืนนี่ฝัน มื้อคืนนี่ฝันว่าเขาพาขึ้นไปเทิงชั้นสองพุ้นล่ะ แต่ว่าหม่องทางขึ้นมีข้าวหลายหลายข้าว เป็นข้าวแห้งติดไปนำ ผู้นี้ขึ้นไปเพิ่นขาบ่แข็งแรงก็ลอยขึ้นไปนำเขา แล้วจับบันไดขึ้น อย่าขึ้นจั่งซั้น บันไดนี่มันมีข้าวหลายเด้ มันสกปรกว่าซั่น อย่าว่าข้าวแห้งข้าวหยังแหน่หลายว่าซั่น เหลืออยู่สองสามขั้น บาดสุดท้ายยืนคือผมนี่แม่ก็ได้ยืนขึ้นนำเขา บ่ได้จับราว บัดนี้แฮง บัดนี้ขึ้นไปนำเขาได้เลย เขาก็เลยพาไปล้างมือในอ่างนั่นล่ะ มาล้างพี้หม่องพี้มันจั่งสะอาดครับ เปิดน้ำมันก็พุ่งขึ้น มันจั่งดีว่าซั่น ก็เลยไปล้างนำเขานั่นล่ะบาดนี้ บาดล้างแล้ว มันก็คนหลายเนาะ พ่อใหญ่หนึ่งว่านั่น พ่อใหญ่นุ่งเสื้อลายๆ คือจั่งเสื้อเขาใส่สงกรานต์นี่ล่ะ
ครับ
ลายดอกไม้เขียวๆ แล้วว่า อย่าไปอันเฮ็ดอีกเด้อ คันมันเข้าแล้ว อันล้างออกแล้ว มันก็แล้วเท่านั้น สกปรกมันออกแล้ว มันเข้าแล้ว ว่าซั่น อย่าไปใส่ อย่าไปล้างอีก ว่าซั่นลาวว่า พ่อใหญ่นั่นว่า
ครับ
เอ้า เพิ่นอยู่ทางใต้ล่างนี่ พ่อใหญ่นั่น เพิ่นเอิ้นฮ้องขึ้นมาเนาะ มันเข้าแล้ว อย่าไปล้างมัน ล้างจั่งใดคันมันเข้าแล้วพะนะ พ่อใหญ่นั่นว่า อ้ายน้อยๆ ว่ามาล้างพี้อีกว่าซั่น เฮาก็หยับออกไปล้างหม่องพุ้นหม่องมันว่าเนาะ พ่อใหญ่นั่นฮ้องว่า อย่าไปล้างมันดูหลายว่าซั่น
มันเข้าแล้ว
มันเข้าแล้ว อย่าไปล้างมันว่าซั่น พ่อใหญ่นั่นว่า เพิ่นนี่เช็ดผ้าเช็ดหยังเจ้าของกัน เจ้าว่าไปใส่จั่งใดแล้ว บัดนี้มีทีวีเท่านั้นว่าไว้ล้าง ย่างขึ้นเงา กูคือฝันแนวนี้ว่า เพิ่นนึงพาไปล้างมือพ่อใหญ่นั่นว่า อย่าไปล้างมันหนูหลาย ซั่นว่า
ว่าง่ายงวดนี้พ่อหล่อนมักกว่าหมู่มันเลขตัวใด ตัว 10 นี่บ่
เออ ก็มัก 10 นี่แหล้ว
หรือเลข 10 สิเข้าแล้วก็เป็นไปได้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ว่ามักอยู่ 10
ฝันว่าเข้า
เออ ฝันว่าเข้าแล้ว อย่าไปล้างมันเข้าแล้วสินะ
เออ เพิ่นบอกว่าซั่น แต่พ่อใหญ่เสียไล่ตั้งแต่ล้าง
ครับผม
แต่ว่าอ้ายน้อยๆ พาไปล้าง
แต่ว่าขอ
ตี บันไดขึ้นมีแต่เข้าเต็มตึงเก่า
เป็นเฮียนบ่พอสั่นขึ้นไปเนี่ย
ขึ้นเฮียนชั้นสองเขา
เฮียนชั้นสองเนาะ เป็นเลขบนในลักษณะนั้นเนี่ย
ไปขึ้นไปเทิงพุ้นแล้ว
แต่ว่าให้ผมตีนี่ มือนี่ห้าเลยพอ น้ำนี่เป็นหนึ่ง อ่างนี่เป็นศูนย์ คือพอลี่ว่าก็ได้ อาจจะเป็นเลขสามตัว 510 ก็ได้ คิดว่าเด้ เนาะ ขออนุญาตตีนะแม่ตุ้ยเนาะ เฮาก็สิตีกันไว้จังไดดอก เพราะว่า
ฝันแม่นเนาะ
เออ 15 เว้ย มัน
051
เออ 051 150 นี่ละ เอานะครับ ก็ตีเป็น 510 เนาะ เพราะมือมันเป็นห้าแม่น น้ำเป็นหนึ่ง อ่างก็เป็นศูนย์ มันก็จะได้ตีสามตัวเนาะ ขอเพิ่มตัวเดียวเท่านั้นล่ะ คือ 15 นำนะครับ จบเลย เพราะว่าที่อย่างหนึ่งก็คือน้ำหนึ่งมือห้า
บัดบันไดขึ้นไปเนาะ ครับ มันก็เป็นบันไดหน้า บันไดมา แต่ว่าเข้ามันเต็มด้วย เข้าแห้ง เข้าหยังติดอยู่นำบันไดนั่นล่ะ
เลขพ่อตุ้ยเขา เลขพ่อหลอดเขาด้วยนะ แต่ว่าตัว 145
แต่เข้าแต่จะหยัง
ให้เพิ่นมากระซื้อเอาเด้อนะครับ เพราะว่าฝันแรกที่หมอเลยลงไปเนี่ย ผมเลยลงไปเลข 10 กับ 45 เนาะ แต่ก็ย้านว่าหลายตัว แต่ว่าพ่อหลอดเนี่ยมาอีหลีมันตัวเดียว 10
มือล้างน้ำนี่ 51
แม่นแล้ว ก็คิดว่าซั่นได้แม่ตุ้ย
ล้างซั่นเลยเด้
น้ำมันหนึ่งไหม มือห้าเด้
ล้าง
แต่ว่าให้มันตรงกับพ่อหลอดเลย ก็คือเลขเก่าเพิ่น 10 เอาศูนย์มาใส่ เฮาสิซื้อ 150 ก็ได้น่ะ 510 ก็ได้
สิมี 10 กับ 15 51
เนาะ ส่ำนี้แหละเนาะ ก็คิดว่าประมาณนี้เนาะ เพราะ นะครับ ก็บ่แน่เลขเพิ่นให้ไปแล้วคือเลข 10 อาจจะเข้าเด้อนะครับ เพราะว่าขึ้นไปชั้นสองมีแต่ข้าวแห้ง ข้าวยังเต็มอยู่ ซั่นขึ้นไปก็ได้ไปล้างมือ เด็กน้อยพาไปล้างมือ เด็กน้อยก็ตีหนึ่งได้คือกันเด้ แม่นบ่ ล้างน้ำนะครับ ก็เลยตีสามตัวก็คือ 150 510 นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งขอเพิ่มเติมคือ 15 ตัวเดียวแคนๆ พี่น้องเอ้ย ล้างมือน้ำก็หนึ่ง มือก็ห้าบ่ตี 51 ก็เสียดายเนาะ หามันออกเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ก็ฝากไว้เด้อนะครับ แต่ว่าตัวมั่นใจอีหลีเนี่ยแม่นเลข 10 เด้อ คิดว่าเนี่ย เพราะหยังวะเต้
จับฉลากกล้วยนี่
เออ จับฉลากกล้วย เพราะว่าเขาบอกว่าเลขเข้าแล้ว อย่าไปล้างดู อย่าเอาดูสินะ
แม่น
เดี๋ยวฝันเห็นเขา เพิ่นให้ก่อน เพิ่นสิฝันเห็นเขาเนี่ย คือเพิ่นให้เลข 10 มาก่อนเด้ แม่นบ่พ่อ
10 ไว้แล้ว
ครับ นั่นล่ะ ผมก็เลยคิดว่าเลขอาจจะเข้าแล้ว เลข 10 เพิ่นเนี่ย แต่ว่าเฮาก็ตีกันไว้น้อยแน่ เพราะว่าได้ล้างมือเนาะ คือ 150 510 แล้วก็ 15 เป็นความฝันของพ่อหล่อนโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง
ว่าซั่น ไปล้างมันหลายว่าซั่น จะไปล้างมันดอกให้หยังเข้า ว่าซั่น เออ เข้ามาแล้วนี่
มันเข้าแล้วว่าติ เออ จับมือซื้อ ซ้ำจับมือซื้อเด้อพี่น้อง 10 เนี่ย
ได้ไล่ คือยังอัน เสียเขาลงสงกรานต์นี่ไหม เออว่ะ พ่อใหญ่อยู่ทางล่างเพิ่นบอก
ครับผม
ว่ามีอ้ายนิดหน่อย ไปยืนอยู่ พาขึ้นมา พี่ยายไปจับมันก็ได้ดอก มันซ้ำนั่นหนูเอ้ย พ่อใหญ่ว่าแข็งแรง ผู้นี้ก็จับห้าวขึ้นไปสู่อันเนาะ มันก็ย้านมันสกปรก
ย้านตัวเด้อ
มีแต่เข้าแต่น้ำเนาะ
มีแต่เข้าแต่น้ำแต่ว่าเตรียมเลยเด้อ
มีแต่เข้านำบันไดขึ้นไปก็ได้ มันได้มา
เขาว่าไง เขาเหยียบเขาแห้งไปเลยเนาะ
เออ นั่นแหละ นี่ก็บันไดก็เฮาจับ มันก็ว่าย้านเฮาสกปรกหั่นล่ะ ไทยน้อยๆก็ได้
เด็กน้อยประมาณเท่าไหร่พ่อ เด็กน้อย
น้อยไม่
พ่อหล่อนอายุเท่าไหร่ เออ ลืมตัวละ
เออ อายุไม่หลายปีแล้ว
69 ป่ะ เกิดก่อนพ่อใหญ่นี่ปีหนึ่งนะ
เจ้
เกิด 98 ป่ะ
เกิดก่อนพ่อใหญ่นี่ปีหนึ่ง
เกิด 98
เกิด พ.ศ. 98
เออ
ขออนุญาตเขียน พ.ศ. เกิดอายุเพิ่นหน่อยเด้อนะครับ เอ้า หาพี่น้องถาม
มัน 99
เกิด 98 แล้วผู้นี้
พ.ศ.
2498 แล้วล่ะ เว้ายามใดก็ 2498 โลด
2498 เนาะ นะครับ
เออ 2498
อายุเพิ่นก็ อายุเท่าไหร่พ่อหล่อน
อายุกันไล่ตามมันก็ได้ 70
2498
2498
เดี๋ยวขออนุญาตลบมือหน่อยเด้อ ลบมือจะน้อยกันหากันพลาด หา FC ทวงมาไว้ หมอรวยบอกเลขผิดเด้อจ้ะว่าเด้อ หมอรวยก็บ่เก่งเลข ขอโทษขออภัยเด้อ อ๋อ อันนี้เนาะ
2497
258 2586 เนาะ 2586 ลบ 2498 24 24 เท่าไหร่ก็พอ
2498
2498 บ่ มันคือตะเกา 88 พุ้น มันค่อยบวกผิดบ่
ผิดหลาย
เอา เดี๋ยวๆๆ
88
2
70
5 6
บ่
8 ลบ
69 นะฮะ
2498
อันนี้
โอ้ 70 กี่เลข กี่เลขมันมึนตัวหั่นนั่น
เอา 70 เลยดิ
เฮ็ดเบิ่งเอาแล้ว เจ็ดบ่เจ็ดก็ได้ บ่ต้องมาส่องปากส่องหน้าว่ะ
ครับผม
นั่นโลด
เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง สรุปไปแล้วเด้อนะครับ ญาติพี่น้องถามหาอายุ ถามหา พ.ศ. เกิดพ่อหล่อน
70 จิ
ก็เลยอายุ 70 ปี เกิด พ.ศ. 2498 นะครับ
นั่นแหละ
เอานะครับ สรุปความฝันพ่อหล่อนเด้อนะครับ ในวันนี้ว่าพ่อหล่อนฝันโค้งสุดท้าย ฝันว่าไปขึ้นบ้านชั้นสองนะครับ เด็กน้อยพาขึ้นไป ไปพ้อแต่ข้าวแห้งตากเต็มบันไดอยู่ พอแล้วก็ขาบ่มีแฮง ขึ้นขึ้นคานไป เด็กน้อยก็คุ้มให้ขึ้นเนาะพ่อเนาะ ขึ้นไปได้ก็ได้ไปล้างมือเนาะ แล้วมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งฮ้องบอกว่าเลข โอ้ มันว่าเลข เขาบอกว่า
เนี่ยไปล้างมันหรอ มันเข้าแล้ว เข้าเด้นั่นน่ะ มันเข้าซื่อดอก มันว่าน่ะ
เดี๋ยวมันเข้า อัน เข้าที่มือ อย่าไปล้างออก มันเข้าแล้ว
เออ ว่าซี่ล่ะ ผู้เฒ่าอยู่ทางล่าง เฒ่าเสียหลายๆ ดอก คือเฮานุ่งสงกรานต์นี่ล่ะ
ครับผม พ่อก็ได้ล้างมือเนาะในฝันเนาะ
ล้างมือ อ่างน้ำเขาเด็กน้อย
ครับผม พาไปล้าง ก็เลยตี 10 150 510 แล้วก็ 15 เด้อนะครับ ส่วนอายุพ่อใน 2498 อายุ 70 ปีเด้อนะครับ ลงให้ตัวแล้ว คือสิบ่พลาดเนาะ แต่ว่าตัวเพิ่นมักอีหลีคือให้ก่อนหมู่เลย 10 ตัวเดียวแข็งๆ เด้อพี่น้องนะครับ หรือจะกัน 15 นำเนาะ ล้างมือ น้ำกันหนึ่งมือก็ห้า ก็ตามนี้แหละพี่น้อง มักตัวใดก็เลือกเอาคัดเอา หรือผู้ใดมีความเห็นต่างก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอา ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ติดตามแนวทางพ่อหล่อน ให้โชคให้หมานนำงวดนี้เด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ